ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่องซาตานทีวีกับการ cast เกม GTA 3 นะ หรือ GTA ภาค 3 นะ ก็ วันนี้จะ มีเรื่องที่จะมานำเสนอก็คือในเรื่องส่วนของยานพาหนะที่ ไม่สามารถบินขึ้นใน GTA ภาค 3 นี้นะ มีอยู่เพียงแค่ลำเดียวเลย นั่นก็คือ โดโดหรือดูดูนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็น ยานพาหนะที่สามารถบินได้เพียงแค่ลำเดียวนะฮะแต่ ในภาคนี้บินไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปที่สนามบินก่อนเลยนะครับผมก็ไปหารถสักคันหนึ่ง เดี๋ยวหารถสักคัน โอเคครับได้แล้ว โทษนะครับขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ รถใน GTA ภาคนี้ ดีดเหมือนม้าเลยนะ ดีดไปไหนเนี่ย ดีด ก็ตามสเต็ปเดิมนะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมภาพมันสวยนะ เพราะว่า เป็นภาค The Definitive Edition นะ เป็นของ Netflix ใน Android สามารถหาซื้อดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ หรือในค่ายประกาศของ Netflix นะ ในราคาอยู่ที่ประมาณรู้สึกอยู่ที่ประมาณ500มั้ง แต่ผมเล่นฟรีนะ โอเคครับ มาถึงแล้ว เจ้าดูดูที่ว่าก็คือเครื่องบินลำนี้นะ ลำนี้เลย สาเหตุที่มันบินไม่ขึ้นนะ เพราะว่า มัน เป็นเครื่องบินที่ปีกหักทั้งสองข้างนะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงเครื่องเนี่ยก็ ปีกจะเข้าถึงตอเลยนะ ไม่สามารถบินได้ นี่ครับ
To the whole family. These days it's getting too big to be chipping, so now he's a paralegal at Rinkin and Pollard.
แต่ให้ พยายามบินขึ้นขนาดไหนมันก็บินขึ้นไม่ได้นะ
Seven and making $23,000 a year. And on weekends, he doesn't go to the mall, play soccer, read, or do any of that kind of stuff.
ดูครับ ถ้าเราบินขึ้นตามปกติ นะ
No, he works in the basement of a marketing company making photocopies all night.
มันก็จะเป็นแบบนี้
Hell, he'd go to sleep during the day.
บินขึ้นนะ
That's another 8 grand right there. So now I'm buying me a fast boat trailer.
ได้แค่2 นาทีนะ
What do you say to that?
Well, it sounds kind of like exploitation to me.
เห็นไหม ถ้าเราบินตามปกติมันมันไม่ขึ้นนะ
Exploitation.
ครับ
Kill me. Johnny's mine. He's my kid. How can I exploit something I own? Exploitation.
ไม่ขึ้น นะ
Sound like a communist. Kids in Russia, they don't work. That's why everything's so messed up over there. You have to wait in line for toilet paper.
เดี๋ยวนะขออนุญาตปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ
And their state
คุกหัวโตเลย music ปิดไปเลย โอเค ซึ่งวิธีการขับโดโดใน GTA ภาคนี้ไม่ได้เหมือนกับภาคอื่นนะ ก็ เครื่องบินในภาคอื่นก็สามารถ เดินหน้าแล้วก็ยกเครื่องขึ้นแล้วก็บินได้เลยนะ แต่ภาคนี้ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะว่าเครื่องบินมันหัก ปีกของหักทั้งสองข้างนะ โดยวิธีการที่เราจะขับเครื่องบินนี้ให้บินขึ้นนะก็ ให้เราก็เดินหน้าไปเลย แล้วก็ดันหัวเครื่องบินลงนะ แบบนี้ กดลงไปเลย นะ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  นะนะนะ ตั้งลำไม่ตรงนะ ถ้าเรา เดินหน้าไปเลย แล้วก็กดหัวลงแบบนี้ ถ้ามันตรงกับสนามบินเลยนะ ก็ถ้าพอปล่อยขึ้นนะ ขับไปแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะขึ้นแล้ว ง่ายๆไม่ยากเลยโดโด กับ GTA 3นะ ถ้ามันบินแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะมันก็ ยังบินอยู่บินได้อยู่นะ แต่พยายามอย่ายกหัวขึ้นนะครับ ถ้ายกหัวขึ้นมันจะตกเครื่องบินลำนี้ ให้เรา กดหัวลงไปเรื่อยนะถ้าเป็น PC ก็ให้ กดเลข8เลข9ไม่แน่ใจ นะครับ ให้เรากดเครื่องบินลงแบบนี้ ให้อยู่ในระนาบพื้นนะ นี่ครับง่าย ผมขออนุญาตบัตรทับแป๊บนึง มันมืดมองไม่เห็นเลย นี่ฮะ เห็นไหมมันจะบินขึ้นยาวๆนานๆเลย ซึ่งเป็น เครื่องบินภาคนี้เป็นภาคเดียวที่มันสามารถบินขึ้นได้นะ ถ้าบินธรรมดานะ มันต้องบินแบบนี้ อย่าให้หัวมันยกขึ้นนะ บินไปเรื่อย มันจะพาบินลงขอบชายทะเลนะ เราอย่ายกหัวขึ้นนะให้เครื่องบินมันตั้งระดับของมันเองนะ โอเคภูเขาด้านหน้านี้เราสามารถขับทะลุได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ฉากที่เราไว้จำลอง เป็นฉากทดลองเฉยๆนะ ซึ่งเขาภูเขาลูกนี้ก็จะซ่อนเมืองโคตรเทาไว้ด้วยนะ เห็นไหมครับมันจะอยู่นิ่งๆเลย ก็ขับไม่ยากเห็นไหมง่ายๆเลย สำหรับเจ้าโดโดลำนี้นะ แต่เวลาเราเลี้ยวเราต้องระวังหน่อยนึงตรงนี้พวกเขาทะลุได้เลยนะ ทะลุได้เลย เพราะว่ามันแค่โมเดลเฉย อย่าให้ มัน กระดิกนะ พยายามให้เครื่องมันอยู่ในด้านพื้นเอาไว้นะ เห็นไหม มันก็บินได้ละ ง่ายๆแต่ไม่ยาก ซึ่งเจ้าโดโดนะมันก็ถูกขนานนามว่ามันเป็นเครื่องบิน ลำเดียวที่บินไม่ขึ้นใน GTA ภาค 3ซึ่ง GTA ภาค 3ก็มีเพียงแค่ยานพาหนะอย่างเดียวที่สามารถบินได้ก็คือเจ้าโดโดลำนี้นะ GTA เครื่องบิน GTA ภาค 3นะก็ ทำโดโดไว้เพียงแค่ไว้เป็นฉากสตันท์แค่นั้นเองนะ ตอนนี้เครื่องบินเริ่มส่ายแล้วให้เราเนี่ย พยายามดูเอาไว้อย่าให้หัวมันยกอย่างนี้เห็นไหม ถ้าหัวยกปุ๊บแล้วเรากดลง ยกปุ๊บกดลง ยกปุ๊บกดลงนะ กดลง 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 แค่นี้เอง ซึ่งเวลาเอาลงนะให้เราเนี่ย ปล่อยคันเร่งนะ แล้วก็ค่อยๆไหลเบรกไปนะ กดลง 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 โอเคครับ พอถึงช่วงนี้ให้เรากะระยะสนามบินกับตัวเครื่องบินนะไว้ดีๆ ผมจะลงตรงนี้นะ ตรงบริเวณปลายรันเวย์นะ ซึ่งผมจะปล่อย
คันเร่งไว้ เลยดีกว่านะ โอเคปล่อยเลย ปล่อยให้มันไหลเลย
เห็นไหมตอนนี้ไม่เห็น คือรันเวย์เลย เปลี่ยนกราฟิกหน่อยนึง
นะครับ พยายามเบรกเอาไว้นะ พยายามยกเครื่องขึ้นหน่อยนะ ยกขึ้นนิดนึง เพื่อเครื่องมันตกนะ เดินตัวเร่งนี้ โอเค นี่ครับ ลงง่ายๆเลยโดโด ตอนลงนะให้เรา ยกหัวขึ้นหน่อยนึงเพื่อให้เครื่องมันร่วงนะ เพราะว่า GTA ภาคนี้ ยกหัวขึ้นเครื่องบินจะร่วงนะ พอเวลาเครื่องมันเริ่มร่วงแล้วใกล้จะถึงพื้นรันเวย์เนี่ยให้เราเหยียบคันเร่งแล้วก็ยกหัวขึ้นหน่อยนึง เพื่อให้เครื่องมัน landing ข้างหน้านะ แบบนี้นะ ก็ง่ายๆสำหรับโดโด ลำนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปเลยนะผมไป ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับการ สอนขับเครื่องบินโดโดลำนี้นะฮะ ที่ ฉายาสะเทินบกสะเทินน้ำบินไม่ขึ้นนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ช่องซาตานทีวีด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แต่วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย